นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 มาตลิ ปิตลิ วาปิอัตโถ เชทหิ ภาสลิ อาจริเย จตุตตัมหิ เตสุอัสสะ สคารโวติ กราบสวัสดีขอโอกาสถวายความเคารพนับถืออย่างยิ่งต่อพระมหาเถรานุเถระและพระนกทุกรูป ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลายวันนี้วันพระ แรมแปดค่ำ เดือนห้าปีเถาะ ตรงกับวันพฤหัสบดีที่สิบสาม เมษายนพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาตริ ปิตริ วาปิอัตโถ เทธยัมหิ ภาตลิ อาจริเย จตุตะธัมหิ เตสุอสะสคารโวติ นี้จะได้อธิบายเนื้อความแห่งกระทู้ธรรมภาษิตที่ได้ ลิขิตไว้ในเบื้องต้นพอเป็นแนวทางแห่งการศึกษาและประพฤติปฏิบัติพอสมควรแก่เวลา แล้วกับวันนี้เป็นวันสำคัญ ยิ่งวันหนึ่ง ของเรา ชาวไทยทั้งหลาย กล่าวคือเป็นวันสงกรานต์ ถ้าจะ แปลตามความหมายของศัพท์แล้วนี่ก็จะได้ใจความว่าการย้ายที่ หรือเคลื่อนที่ เป็นวันที่พระอาทิตย์เนี่ยได้โคจรจากที่เดิม ย่างเข้าสู่ราศีเมษ ซึ่งเป็นวันที่ ชาวไทยเราเนี่ยนับถือกันมา แต่โบราณว่า เป็นวันขึ้นปีใหม่ ซึ่งมีอยู่สามวันด้วยกัน คือหนึ่ง วันที่พระอาทิตย์ได้โคจรสู่ ราศีเมษ สอง วันเนา สาม วันเถลิงศก ในสามวันนี้เนี่ยมักจะตกอยู่ในระหว่างวันที่สิบสาม สิบสี่ สิบห้าของเดือนเมษายนของ ทุกๆปี วันที่สิบสามนั้นเป็นวันมหาสงกรานต์ และปัจจุบันนี้ ความสำคัญก็มีมากขึ้น กรอกรัฐบาลเนี่ยก็กำหนดว่า ถัดจากวันสงกรานต์หนึ่งวัน ถือว่าเป็นวันผู้สูงอายุ และให้ถือปฏิบัติสืบมาใน รัฐบาลของพลเอกชัชชายชุณหะวัณเป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน การที่ประชาชนมีกุศลเจตนาใน สมานฉันท์ สามัคคีกัน พร้อมใจกันมาสรงน้ำ พระพุทธรูป พระเจดีย์ และรดน้ำมารดาบิดา ครู อุปัชฌาย์อาจารย์ เหล่านี้ถือว่าเป็นมงคลอัน สูงสุดในมงคลสมัย เช่นนี้ เมื่อนับการในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยมีเรื่องเล่าและเป็นนิทานเนี่ย โลกนั้นได้นับถือท้าวมหาพรหม และท้าวกบิลพรหมองค์หนึ่งว่า เป็นผู้ประทาน สรรพมงคลแก่มนุษย์ทั้งหลาย เมื่อท้าวกบิลพรหม ได้ทราบว่า ธรรมบาลกุมารเนี่ย เป็นผู้บอก พิธีการมงคลต่างๆแก่มนุษย์ จึงได้ลงมาถามปัญหาแก่ธรรมบาลกุมารสามข้อ มีใจความดังนี้ หนึ่ง ว่าเวลาเช้าเนี่ยราศีอยู่ที่ใด สองว่าเวลาเที่ยงเนี่ย ราศีอยู่ที่ใด และสามนะ ว่าเวลาเย็นเนี่ย ราศีอยู่ที่ใด เมื่อถามปัญหาทั้งสามข้อนี้แล้วเนี่ย จึงตรัสกับธรรมบาลกุมาร และให้คำสัญญาว่านะ ถ้า ธรรมบาลกุมารเนี่ยแก้ปัญหานี้ได้ถูกต้องเนี่ย ท้าวกบิลพรหมก็จะ ตัดศีรษะของตัวเองนั้นออกมาบูชาการแก้ปัญหานั้น แต่ถ้าธรรมบาลกุมารเนี่ยแก้ปัญหานี้ไม่ได้เนี่ยนะ ก็จะตัดศีรษะของธรรมบาลกุมารเนี่ยเสีย ธรรมบาลกุมารนั้นจึงได้นะขอผัดวัน ต่อท้าวกบิลพรหมไปอีกเจ็ดวัน เมื่อเวลาล่วงไปได้ หกวันแล้วเนี่ยนะ ธรรมบาลกุมารนั้นก็ยังไม่สามารถที่จะคิดแก้ไขปัญหา ไม่ได้จึงได้ ตัดสินใจว่านะ พรุ่งนี้เนี่ย แล้วเนี่ยเป็นวัน ครบกำหนดที่จะ ได้ให้ ไว้แก่ท้าว กบิลพรหมนะ การที่เราจะตายด้วย อาญาของท้าวกบิลพรหมนั้นเนี่ย เราไม่ต้องการนะเราไม่ต้องการจะตาย เราจะหนีไปตายเสียที่อื่นนะจะดีกว่า เมื่อคิดเช่นนั้นแล้วก็จึง ลงจากปราสาทนะซึ่งเป็นที่อยู่ของตน ไปหลบนอนอยู่ใต้ต้นตาล สองต้น ที่บนยอดต้นตาลต้นหนึ่งเนี่ยนะ นั้นก็มีนกอินทรีสองตัวผัวเมีย ทำรังอาศัยอยู่บน พอตกถึงตอนเย็นเนี่ยนะ นกอินทรีสองตัวนั้นก็ได้สนทนากันถึงเรื่องที่จะไปแสวงหาอาหารในวัน รุ่งขึ้นนะ นางนกอินทรีจึงได้ ถามสามีขึ้นว่า พรุ่งนี้เนี่ย เราจะไปหาอาหารในที่แห่งใดกันดีนะ สามีจึงได้บอกว่า พรุ่งนี้เราไม่ต้องไปหาอาหารในที่อื่นนะ เพราะเราเนี่ยจะได้กิน กินศพของธรรมบาลกุมาร ซึ่ง ท้าวกบิลพรหมเนี่ยจะฆ่าเสีย เพราะว่าแก้ปัญหาไม่ได้ นางนกอินทรีจะได้ถาม ว่า ในปัญหาที่ท้าวกบิลพรหมได้ถามธรรมธรรมบาลกุมารเนี่ย นั้นมีเนื้อ ความว่าอย่างไร สามีจึงบอกว่านะ ปัญหานั้นมีอยู่ว่า เวลาเช้าเนี่ยราศีอยู่ที่ใด เวลาเที่ยง ราศีอยู่ที่ใด เวลาเย็นราศีอยู่ที่ใด นางนกอินทรีจึงได้ ถามสามีว่า ก็ปัญหานี้จะ แก้อย่างไร จึงจะถูก สามีก็บอกว่า เวลาเช้าเนี่ย ราศีอยู่ที่หน้า เมื่อเวลาตื่น ตอนเช้าเนี่ยมนุษย์ทั้งหลายจึงได้ เอาน้ำล้างหน้านะ เวลาเที่ยงนะราศีอยู่ที่อกนะ มนุษย์ทั้งหลายเนี่ยจึงเอาเครื่องหอมมา ประพรมที่อก เวลาเย็นเนี่ยกระสีอยู่ที่เท้า มนุษย์ทั้งหลายเนี่ยก่อนที่จะเข้านอน ได้เอาน้ำเนี่ยล้างเท้า เมื่อธรรมบาลกุมารเนี่ยได้ยิน นกอินทรีทั้งสองตัวเนี่ยผัวเมียเนี่ยเจรจากันเช่นนั้นแล้วจึงได้เข้าใจ เป็นอันมาก ที่ได้รู้แจ้ง ในข้อความแก้ปัญหาทั้งสามข้อนั้น เป็นอย่างดี จึงได้กลับไปสู่ปราสาทอันเป็นที่อยู่ของตนนะ ครั้งใน วันรุ่งขึ้นเนี่ย ท้าวกบิลพรหมก็ได้ลงมาถาม ปัญหา กับ ธรรมบาลกุมารนะ จึง แก้ตามที่ได้ยินมาจากนางนกอินทรีนั้น ท้าวกบิลพรหมก็ได้รับว่าถูกต้องทั้งสามข้อนะ เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วเนี่ย ท้าวกบิลพรหมก็ จึงได้ตรัสเรียกเทพธิดาทั้งเจ็ดนะ ซึ่งเป็นนาง บริวารของพระอินทร์นะ ให้ได้มาพร้อมกันซึ่ง ได้บอกว่า เราเนี่ยจำเป็นต้องตัดศีรษะของตัวเราเองนะ เพื่อบูชาแก้ปัญหาแก่ธรรมบาลกุมาร ตามที่ได้ตรัสไว้ ศีรษะของเรานั้นมีฤทธิ์มากนะ และอานุภาพมากถ้าจะ ตั้งไว้บนพื้นดินเนี่ยไฟก็จะไหม้ ขึ้นทั่วโลกนะ ถ้าโยนขึ้นไปในอวกาศในอากาศเนี่ยฝนก็จะ แล้งนะ ถ้าจะทิ้งลงในมหาสมุทรน้ำก็จะแห้ง จึงได้ให้ธิดาทั้งเจ็ดนั้นเอาน้ำมาเอา พานแว่นฟ้ามากรองรับศีรษะนะ แล้วได้อัญเชิญไปประดิษฐานนะ ในมณฑปถ้ำคันธุ คันธุลีนะในเขาไกรลาสนะ แล้วบูชาด้วยเครื่อง บูชาทิพย์ต่างๆ เมื่อบรรดาธิดากระทำการสกการะบูชาครบกำหนด ตามร้อยหกสิบห้าวันแล้วเนี่ย ซึ่งโลกสมมติว่าเป็นหนึ่งปีเนี่ยนะ ในวันที่สิบสาม สิบสี่ สิบห้าของเดือนเมษา ให้ถือว่าเป็นวันสงกรานต์ สาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายเนี่ย พิธีหรือประเพณีวันสงกรานต์นี้เป็นประเพณีที่ มีการเล่นขัตนักขัตฤกษ์นะกันอย่างสนุกสนาน มานานมากแล้ว ตั้งแต่ครั้งบรรพบุรุษของ เราชาวไทย คือก่อนที่จะถึงวันสงกรานต์นะทุกบ้านก็จะพากันจัดเตรียมเครื่องตกแต่งเป็นอย่างครบถ้วนนะ เมื่อวันสงกรานต์ก็จะได้พากันเอามาตกแต่งอย่างสวยงามและ ประกวดประชันกันทุกบ้าน นอกจากนี้ก็ยังพากันเตรียมข้าวของที่จะทำบุญ ให้ทานไว้เพื่อ เมื่อทำบุญฟังธรรม ที่วัด เราจะได้นำเอาของที่ทำไว้นั้น เที่ยวแจกจ่ายกันตามบ้าน โน้นบ้านนี้ แล้วก็จะได้พากัน ชุมนุม ร้องรำนะกันอย่างสนุกสนาน การเล่นส่วนมากก็จะเป็นการเล่นตามความนิยมของท้องถิ่นนั้นๆ อีกส่วนหนึ่งนะที่เกี่ยวกับ พระพุทธศาสนาก็มีเรื่อง เล่าว่า พระเจ้าปเสนทิโกศลเนี่ย ทูลถามว่า เราชนผู้เอาน้ำมา น้ำหอมมา กรดอาบให้แก่บิดามารดาครูอาจารย์ พระพุทธรูปเนี่ย พระสงฆ์พระเจดีย์ เหล่านี้ จะมีกุศลเป็นประการใด พระศาสดาตรัสว่าการกระทำเช่นนั้นเนี่ย ได้ชื่อว่า ทดแทนคุณบิดามารดา และได้ชื่อว่าทำถูกต้องตามประเพณี ซึ่งมีมาแต่โบราณกาล ท่านสาธุชนทั้งหลายนะเป็นมงคล อย่างดียิ่งแล้วที่ท่านทั้งหลายเนี่ยมี กุศลเจตนาชักชวนกันมา บำเพ็ญกุศลสัมมาปฏิบัติ ในวันสงกรานต์เช่นนี้ ได้ชื่อว่าทำถูกต้องตาม หลักประเพณี ที่สัมมาสัมพุทธเจ้า เคยกระทำมาแล้วในอดีตชาติ ตลอดจนบรรพบุรุษของเรา แต่สมัย กรุงสุโขทัย กรุงศรีอยุธยา กรุงธนบุรี แล้วก็กรุงรัตนโกสินทร์ ได้ ถือปฏิบัติสืบทอดต่อๆกันมา จนถึงปัจจุบันนี้เนี่ย นับว่าเป็นประเพณีที่ ยิ่งกว่าที่ใดๆในโลกนี้ สมาสยามเมืองยิ้มของเราเนี่ยก็ถือว่าเป็น สัญลักษณ์แห่งกตัญญูกตเวที ทำต่อกัน นับว่า เหมาะสมอย่างยิ่งนะ ในอวสานแห่งธรรมบรรยายนี้ ขอความจังไรทั้งปวง จงบำพลาดไป โรคทั้งปวงของท่านจงหายอันตรายอย่ามีแก่ท่าน ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืนยาว ธรรมห้าประการคืออายุวรรณะสุขะโภคะพละ ย่อมเจริญแก่ผู้มีปกติกราบไหว้มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจ แสดงพระธรรมเทศนามาก็พอสมควรแก่เวลาขอยุติลงเพียงเท่านี้เอวังก็มีประกาศนี้